สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านผมโค้ดวอล์กกันอีกแล้วนะผมวันนี้เรากันในเกม Garry's Mod กับ mod Bio Annihilation อย่างแรกต้องโหลดอาวุธมาก่อน กระสุนน้อยไปผมขอกระสุนเพิ่มหน่อยนะครับ อย่างแรกนะ เราก็จะมาทดลองสำหรับวันนี้เราจะมาทดลองกันในเรื่อง ซอมบี้ Yes Bio Annihilation ตามชื่อเลยครับผม Bio Annihilation ประมาณนี้ แต่ก่อนหน้านั้น เราจะมาดูทดลองคุณภาพตัวทดลองของเราก่อน จะเป็นคอมไบ แล้วก็อีกอื่นๆอีก แต่ก่อนอื่นผมใส่เกราะก่อน เกราะนี้ไม่ทนมาก แต่มันสโลว์เวลากูโดดพอกูปรับให้มันสูงสุดเท่าที่สุดได้นะผม แม็ก ช่างมัน เราจะ ต้องอะไรอีกวะ อ๋อ ทดลองอย่างแรกคอมไบ ก็ใช้ได้ แต่ผมใส่กล่องในอึดความจริงผมโดนยิงมาแค่เลือดเกิดขาดครึ่งหลอดแล้ว Dark Soul ไม่จำเป็น เป็นบอส ยูนิตบอสไม่สามารถติดเชื้อได้ หรือติดได้ก็ไม่น่าจะรอดนะ ผมน่าจะตายทันที ไม่สามารถเป็นซอมบี้ โอเค Friendly ดูดี ต่อไป Up Enemy ใส่ก่อนมือจริงๆ เพราะผมปรับให้มันอึดที่สุด ต่อมา เป็นของ Girl Frontline เดี๋ยวเราจะใช้ HK เป็นตัวเมนในการแพร่เชื้อนะครับผม โอ้โห เฮ้ย ได้โปรดได้โปรด อุ้ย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 มันโหดตรงนี้แหละครับผม กูจะมาทดลอง แต่กูกลับได้มาบวก ปืนกูตก โอ้ ปืนแม่งชอบตกอะไรวะ เอาเด็กตกแล้วอะ ดูนะ จะตีเอาได้ไหม ไม่ได้นะครับผม Good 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 เอ้ย ไปไหนล่ะ เรียบร้อย เกือบตายเลยละ50นะครับผม ยิงแม่นมาก ก็มา friendly แต่ง เธอจะเข้ามาฮิวเรานะครับผม friendly หนึ่ง ของ UMP 45 เช่นกัน ของ UMP 9 เสื้อเต็มไม่ฮิว เดี๋ยวเลือดเต็ม นะครับผม กูว่ากูไม่ได้ปรับ mod shader นะ ติดตามแล้วนะ โอเค อย่างแรกก่อนที่จะเข้าไปโซนเจบรัต เราต้องมี2อย่างนี้หน้ากากกันแก๊สและฟิลเตอร์ ผมเชื่อว่าหลายท่านที่เล่น mod นี้มาแล้วหรืออะไรคงจะรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากเราไม่ใช่มีการทดลอง มี host spawn air with computer cloud ตามชื่อเลยครับผม ผมก็แปลง่ายๆก็อันนี้เป็นสภาพอากาศเป็นพิษ host spawn ดงซอมผี ถังเชื้อไวรัส พื้นที่เชื้อไวรัสเป็นหมอกนิดหนึ่งเล็กๆแต่สามารถมีผลกระทบอย่างสูงต่อมนุษยชาติ Viral Sample แตกปุ๊บคือตาย ตายแน่นอน โอเค การทดลองอย่างแรกเราควรจะสร้างห้องทดลองก่อน แต่ด้วยความที่มันเป็นเกม เราจะไม่ทำการสร้างห้องทดลองอะไรทั้งนั้น เราจะ manual fighter manual researching ล้วนๆนะครับผม โอเค โอเค จริงๆควรจะมีปืนเยอะกว่านี้จากประสบการณ์ปืนตกเมื่อกี้นะผม แต่ซอมบี้คงไม่น่ามีอะไรมาก งั้นขออาวุธเพื่อป้องกันตัวอีกอย่างหนึ่งอย่างเช่นพวกปืนกล นะครับผม อาวุธที่ใช้จะเป็นของภาค Black Ops นะ แต่ผมคิดว่าไม่เหรอ เราใช้สิ่งที่ดีกว่าปืนเหล่านี้ นั่นก็คือ Imperium Last Gun Yeah boy White and Hell Black นี่คือของดี โอเค เริ่มการทดลองเลยครับผม เพื่อไม่เสียเวลามันตั้ง6 นาทีแล้ว เอาจะเป็น Infected ปกติกัน ตัวเราจะสโลนะผมหลังจากถูกจับ จะสโลแบบสโลสุดๆ เฮ้ย ปืนแล้วนะผม วิ่งแล้วตัวโยงเยงเลย มอดนี้ทำให้การกลายพันธุ์น่ากลัวมากยิ่งขึ้น โหดและอำมหิตยิ่งขึ้น เด็ก Well, you came down. What the fuck are you running? Reload? Okay. โอเค การทดลองถือว่าได้ผลอยู่ เดี๋ยวจะรอซอมบี้มานะครับผม ไม่ติดเชื้อใช่ไหมเนี่ย ตายหมดแล้วเหรอ เอ้ย มาละ ผู้ที่ถูกกัดและติดเชื้อจะเป็นแบบเมื่อกี้ผมคือตายอย่างเขียด แน่นอนแบบ1,000,000%การันตี สโคปที่อะไรเนี่ย ทุเรศว่ะ โอ้โอ มาแล้วผม เรารอดชีวิต ตัวจะสูงเย่งเป็นพิเศษ เนื่องจากการติดเชื้อทำให้เกิดการกลายพันธุ์ล้อเล่น มันเป็นโมเดลบั๊กครับผม บอกกี้มันจะเฟล ตัวละครไม่จะมีปัญหาเป็นส่วนใหญ่ ตัวเดียวจริงนะ ประมาณนี้นะครับผม เราเข้าใกล้ไม่ได้เลย ถ้าเราเข้าใกล้เราจะติดเชื้อทันทีนะหากถูกกัด มันจะจับตัวเราแล้วกัดเรา เราจะติดสโลว์ขยับไม่ได้1วินาที 1วินาทีนั้นมันจะล่อศัตรูจำนวนมหาศาลเข้ามาฆ่าเรา แล้วก็เราโดนลูกหลงยิงตายตัวเอง อันตรายมากนะครับผม แต่เสียงเดิมตามคุณคงจะรู้ดี แต่คุณคงรู้ใช่ไหมว่าเราควรจะทำยังไงกับผู้ติดเชื้อ ผมไม่อยากทำหรอก ผมอยากจะเก็บไว้แล้วก็วิ่งเล่นไปอย่างนี้แหละ แต่ถ้าเกิดผมพลาดขึ้นมาผมอาจจะตายได้ ดังนั้น การตายแบบนี้คงไม่คุ้มสภาพสักเท่าไหร่ เราจะล่อมาที่แสงสว่างเพื่อให้มันยิงง่ายขึ้นนะครับผม เนี่ย เดเมจ ไอ้เหี้ย แตก ถึงแม้ศัตรูจะวิ่งมาอย่างโง่เง่า ให้เรายิงหัวกระจุยได้ แต่ระวังไว้อย่างหนึ่งครับผม พวกนี้มันแฝงตัวอยู่กับทุกคน ที่ดีคือการเช็คไปยิงที่หัวซ้ำ ต่อให้เรารู้ว่าเขา ถูกเรายิง เราก็ต้องยิงซ้ำไปที่หัว ทุกศพ ด้วยนะ เพื่อความปลอดภัย มีอีกไหม ไม่มีละ การทดลองต่อไป โหด เราจะสปาวผู้รอดชีวิตกลุ่มหนึ่งเป็น friendly ทั้งหมดมา เราจะไม่เอาตัวที่มันทำให้เกมผมเด้งนะท่านนะ <laughs> จากประสบการณ์ที่เล่นมั่วๆมา จะเอาตัวปกติอะ Yes yes ใครชอบตัวละครใดผมขอโทษด้วยนะ ผมก็ชอบมัน แต่ผมไม่ทำ มันก็จะมีตัวอย่างทดลอง มันจะมีระหว่างตัวละครที่ใช้สู้กับตัวละครที่ เป็นแบบปกติ ถ้าเป็นตัวสู้ได้มันจะวิ่งไปเก็บอาวุธปืนนะผม แบบเมื่อกี้ คือแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราควรจะสปอนอาวุธให้พวกเธอ ปกป้องกันตัวสักหน่อย อาวุธที่ใช้ที่ผมจะให้น่าจะเป็นพวกอาวุธเล็กๆ อย่างของฮับไร น่าจะชัวร์สุดจะลูกซอง อันนี้ปลอด มันคือยิงซอมบี้กระจุยในระยะเผาขนแบบนี้ โอเค อ่ะ ทุกคนจะมาเก็บ โอเค เรียบร้อย เพราะที่เหลือก็วางไว้กับพื้น เพื่อหากอาวุธตกมือจะได้เก็บได้นะครับผม ถึงแม้กระสุนมันจะไม่มีก็ตาม มีแค่หนึ่งแม็ก โอเค อย่างแรกเราจะเป็น point spawner เหี้ยอย่ายิงโดนกูอีกว่ะ มาเรื่อยๆหลังจากตายหนึ่งครั้ง หมดเวลา เธอวันนี้ถูกกัด ไม่มีเสียง ยังไม่มีอาการ หรือว่าต้องกัดนานกว่านี้ผมไม่ทราบ แต่เราจะรอดูว่า เธอจะสิ้นลมหายใจเมื่อใด ยังไม่มีเสียงตอบรับ คาดว่าใช้เวลาหลายนาที ในการแพร่เชื้อเข้าสู่ร่างกายและสมองนะครับ ตอนนี้เรายังคงอยู่ใกล้ชิดกับเธอได้ หรือใครก็ตามที่ทำเป็นถูกซึ่งถูกกัดได้อย่างไม่ต้องกลัวอะไรมาก กระจายกันหน่อย กระจายกันหน่อย Formation Loot Formation ยังไม่มีเสียงเกิดขึ้นเลยครับผม นี่ผ่านมา1นาทีแล้ว แสดงว่า ขอเคี้ยวขนมก่อน แล้วมันต้องใช้เวลามากกว่านี้ ไม่ก็ โดนกัดนิดหน่อยไม่เป็นไร ยังไม่มีเสียงจริงเพราะเลือดยังค่อยๆลดหรือไม่รู้สิ ผมไม่อาจรู้ได้ งั้นเราจะรอต่อไปดีก็คงจะเสียเวลาเกินไป เริ่มการทดลองต่อครับผม ต่อไปจะเป็น ถัง ถ้ายิงปุ๊บแก๊สมันจะระเบิด รู้ๆกันอยู่ คอมเคนคราวเรารู้กันอยู่ แอร์เวสเรารู้กันอยู่ หัวสปาวเราก็ดูจากพอยต์สปาวแล้วเราก็รู้ๆกันอยู่ครับผม ต่อไปว่าเราซิมเพิล โอเค ไอ้เหี้ยกูไอจริงแป๊บนึงผม <coughs> มันติดเชื้อได้ไงวะ กูกินไอ้นี่ไปแล้วนี่ ผมกำลัง เฮ้ย โอเค เราได้รับภารกิจเก็บกวาดนะ ก็เล่นมันละก่อนนะ ไปเราไปเก็บกวาดกันดีกว่าครับผม โอเค boy let's go let's move up ซอมบี้หนึ่งตัว โหลดนี่ รีโหลด ตาย หัวแตก เด็ด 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 เต็มหรอ โอเค ปลอดภัย ปิดคิวเรียบร้อยครับผม หมอดที่ใช้เป็นรถพูม่า แบบ เอ้ย มาเดอร์ A1 A3 นะครับผม ไม่รู้อะ ไรเฟิลก็ไม่ใช่ สไนเปอร์ ไม่ใช่ มันกระสุนคาร์บายอะ จริงด้วย เรียบร้อย ไม่มีอะไรผมเคลียร์ ถือว่าการทดลองเป็นอันสำเร็จผล หน้ากากแก๊สเหมือนต้องตั้งค่าปุ่มไมโครของมันซะก่อนถึงจะกดใส่ได้นะครับผม ก็มีแค่นี้กันเนาะสำหรับมอดซอมบี้ Bio Annihilation อ้อ ผมรู้แล้ว ผมลืมไอคอนเพลเยอร์ ช่างมันไป ก็ ถือว่าเมื่อกี้เฟลไป ซอมบี้ไม่ไล่ผม งั้นก็มาทำให้มันไล่จริงๆกันดีกว่า เรียบร้อยแตกหมด ต่อไปโฮสปาว เฮ้ย What the fuck โอ้ย เชี่ย กูนึกว่าสปาวจุดเดียว เชี่ยโหดจังวะ จุดใกล้เชื้อไวรัส ประมาณนี้นะผม ก็ลบไป แอร์เวทมันจะทั้งบรรยากาศเลยนะผม ก็จะเป็นอย่างนี้หมดเลย อ้าวแม่งติด แม่งโดนหมูนี่หว่า อาจต้องเสกความปืนนะ นี่เสกความปืน ไฟพาวเวอร์เยอะมากครับคุณผู้ชม โอเค ไม่ลุกกันเลยทีเดียวเชียวนะ เอ๊ะเอา เจ็ดเคพอแต่งปืนเองได้ด้วยคุณผู้ชม It's true เฮ้ย เจ๋งว่ะ เจ๋งอ่ะนี่ ผมชอบ โอเค ไม่มีอะไรละ ก็ขอจะเป็นแน่ผมสำหรับ รีวิวบัตรไบโอไนเชั่น เอาเริ่มต้นเนาะ เอ้ยยิงไปแล้ว โอเค โอ้ไม่ <laughs> มันบั๊กอีกแล้วคุณผู้ชม <laughs> เป็นผีหัวขาดแล้วนะโอเคเอากูได้กูทัน <coughs> แล้วกันครับเจอกัน เจอนี้แล้วกัน แม่งบั๊กหัวขาดตัวเทียเลย เดี๋ยวลองฆ่าตัวตายดีกว่า โอ้ อย่างเงี้ยเลยบั๊กหัวขาดอ่ะ แก้ไงดี เปลี่ยนโมเดล ไม่ได้ขาดเหมือนเดิมคุณผู้ชม เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผมไม่เข้าใจจริงๆมันของเป็นเฟสนะ ไม่เลยมันก็เฟสเหมือนกันนี่หว่า ขาดไหม ไม่เฟสหัวขาดเลย <laughs> งั้นก็ต้องเป็นนี้ ไม่วะ อันนี้ก็ไม่ เอาอันนี้กัน เฮ้ย yeah boy โอ้โห กรีบเลย โอเค กูแรงผม 27 นาทีแล้ว บ๊ายบายครับผม ฮ่าฮ่า